สวัสดีค่ะรอบดึกอาจจะไม่ได้ลงคลิป ตอนดึกแต่ อันนี้คือตอนกลางคืนแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอคนตึงๆหรือเปล่าตอนเนี้ย เวลาก็ เดี๋ยวไปดู เนี่ยเวลาก็ดึกแล้วไม่รู้จะเจอเกมตึงหรือเปล่า แต่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเข้าเกมมาตอนดึกเพื่ออะไรนะ เดี๋ยวบอกให้ สวัสดีไปแล้วเดี๋ยวบอกให้ คุณเห็นเวลาแล้วใช่ไหมทุ่มกว่า จะ2 ทุ่ม เวลานี้แหละมันเหมาะกับการอัดคลิป <laughs> โอ้วันนี้ก็จะมาไต่แรงดูสภาพขึ้นแรงแดงเป็นครั้งแรกเอ้ยก็ผิดขึ้นแรงแดงเป็นครั้งแรก เดี๋ยวจะขึ้นแรงแดงแล้วเหลืออีก4 แต้มเท่านั้น ตานี้ลุ้นมากเลย ไหน ตอนนี้จะขึ้นแรงแดงแล้วตอนนี้ลุ้นมากเลยดูทุกซีซั่นเนี่ยไม่ได้เล่นเลย คือซีซั่นนี้ไม่ได้เล่นเลยคือช่วงนั้นไม่ได้เล่นเกม Free Fire อันนี้ก็เล่น พรุ่งนี้ก็เล่นตอนนี้ rank Diamond 2อันนี้ rank Diamond 2แล้วลดมา อันนี้พออ๋อคนละอย่างกันอันนี้ไม่รู้แต่หลังจากนี้ไปรู้เลยอันนี้ Diamond 2ลดลงมาเหลือ Gold 4ส่วนอันเนี้ยยังไม่รี มา เดี๋ยวเคยเจอแรงแดงราชาแรงแดง มันคือจะไปแรงโซโล่ จะเอาไหมป๊าป๊า
เอาเลย
เอาไหม มา ไอของแต่งกายก็เพิ่มมาในตัวเริ่มเลย เดี๋ยวเจอเตี๋ยว โอ้ก็ล่าสุดก็ลงคลิปไปแล้วนะคือ ลืมแล้วเซตกระต่ายเขาบอกว่าเซตกระต่าย เซตกระต่ายอ๋อไม่มีอะไร วันนี้เป้าหมายเราก็คือจะไปเล่น UMP ด้วยนะ บางคนรู้อย่างอันนี้มันลากได้อันนี้มันลากไว้ที่อื่นได้ มา นี่คมด่าง มาเดี่ยวราชายิงหัว คือไม่รู้ไปยิง คือพูดหลายคลิปแล้วล่ะ ไม่รู้ไปยิงหัวที่ไหนมา600 คนตัวเองยังไม่รู้เลย ไปยิงหัวที่ไหนมา600 คน คือเพิ่งรู้วันนี้สดๆร้อนๆเลยว่า อันเนี้ย วันนี้สดๆร้อนๆเลยว่า ตอนเนี้ย อ๋อลืมแล้ว ไม่พูด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
หมู่นี้แหละ หมายถึงแผนที่นี้อีกแล้วนะ ก็สนามกีฬาค่ายทหาร ฟ้าอยู่ค่ายทหาร skill นี้เขาเห็นบอกว่าถึกก็จะมาแจก skill เลยนะ อันนี้ความรู้ส่วนตัวนะว่าถึกดีว่าดีจริง ความรู้ส่วนตัวคือดีจริง skin นี้ เดี๋ยวไปบอก เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากดู combo skill ไปดูไทยคลิปได้ รับสมัครคนเข้า clan ไม่จำกัดเพศไม่จำกัด อายุสายฟรีก็เข้าได้ แต่ใน clan ไม่มีใคร เหมือนไม่ได้ลงคนเดียวนะ อันนี้ไม่ได้ลงมาคนเดียวนะ ต้องทำใจไว้ให้ดีเพราะเดี๋ยวตายต้นเกมแต่ตายต้นเกมมันมีเกิดใหม่จำได้ มันเดินช้าไปแปลก เกิดมาเจอคาตานะเลย ยาแม็ก ยาแม็ก เก็บมา โอ้ มียาหนึ่งกล่อง เกิดมาก็ เสียงบอกถึงการมีคน เสียงบอกถึงการมีคนจริงๆ เอ้ยเจอ UMP ขอชุบก่อน เอ้ย ตายแต่เกิดใหม่ได้
ตุยแล้วเหรอ
คือเราเจอ UMP เหรอ
ตุยแล้วเหรอ
เกือบไปแล้วคิดว่าเกมบั๊ก เมื่อกี้เกือบเกิดไม่ได้ แต่มีคนเพิ่งลงมาเหมือนเรา อันนี้เดือดแล้วไงเจอสายเดือด ตอนนี้เราต้องไปขโมย UMP จากเขาให้ได้ เพราะเป้าหมายเราคือ UMP ลงบนหลังคาเลยแล้วกันคือลงมามีปืนอ่ะเอากล่องสะพายมาเข้าใจไหม คือซองพกสู้ไม่ได้อ่ะ บอกเลย บอกเลยว่าไปเก็บศพตัวเองดีกว่าแต่เสียว คน เดี๋ยวเสียว คนนี้เลยเสียง UMP นี้เลยจำได้เสียง UMP อยู่ ค่อยๆจอดหลังไป เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันนะ ว่ามันมีสาวสวยคนหนึ่ง เขาเดินกลับหลังไป เดินกลับหลังไป คือแรงเราต้องบวก4ให้ คือเวลาชาร์จเราต้องรีโหลดกระสุนให้หมด ไม่งั้นเราตายแน่นอน
มาแล้วมาแล้ว เขาวาร์ปปะ
Double kill.
ไม่ของ
UMP UMP โอ้ยของมันดูด
โอ้โหไฟท่วมเลยปืนครับ
เอ๋ ถึงเวลาแล้ว เราได้แล้ว
น่าจะได้บวก4แน่นอนอะวันนี้ ดูจากสภาพแล้วแรงแดงครั้งแรกของกัปตันมาแล้วเย้
ไม่ใช่ซาสโค ฮอซาสโค มีสโคป4โอเคไม่มี เมื่อกี้ มันมีคนอยู่บนบ้าน มันมีคนอยู่บนบ้านแต่เราไม่บวก เก็บศพใครอีก เก็บศพคนแปลกหน้า
ชอบเป้จังไฟลุกดีจัง
ใช่ มีคนมันยิง คือคนมันอยู่บน
Triple kill.
ภายใน3คิว คือชิวๆ คือชิวๆยิงหัว ศพเมื่อกี้มันอยู่ไหน ตัวเราย้ายใหญ่บ้านเล็กเล็ก เราย้ายใหญ่บ้านเล็กเล็ก บ้านเล็กเล็ก ลองก่อก่อน ไม่ใครจะรู้จัก คือคนนี้เขาน่าจะเกิดใหม่เหมือนเราเกิดฟรีอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เขามีปืนพกอ่ะ แต่แค่เอาออกไปแล้วอ่ะเรา แรงแดงแรงแดงน่าจะมีนะ4แรงแดงครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะ
ใช่ แต่เราอยู่นอกวง โอเค ถึงเวลาเข้าวงแล้วล่ะเราจะไม่ไปซ่านะ ไปซ่าเดี๋ยวตาย เอาตามจริง คือเรามีกับระเบิดเดี๋ยวค่อยวาง ตอนที่รู้สึกว่าเราก็จะตาย ก็เต็ม คือเรายังไม่เสี่ยงทำอะไรเลยนะเผื่อได้บูย่ามาแรงบวก50กว่า คือไม่ได้จะกลับมาเมืองเดิมนะ คือ กินเห็ดก่อนได้ไม่เต็มด้วยไม่อยากชุบพอชุบมันเสียดาย ว่างั้น ชุบตรงกล่อง กับระเบิดไว้กล่องศพ ก็ระเบิดไว้ตรงกล่องศพแหละโอเคชิปกันหมวก อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ออกมาลืมแล้ว แต่ตอนนี้มันทำงานอยู่นะ โอเค เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่ต้องแปลกนะ คือเราวางกับระเบิด หลอนมากตรงเสียงเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะ เนี่ย แอร์มันออกมา ไฟ เดี๋ยวจะ เป็นวอลก่อน เสี่ยวนะ อย่ามาหาผมขอร้อง
วันนี้เราจะเป็นสายแคมป์
ใส่
มีคนไหม
มีคนอยู่ในบ้าน
เอ้ย
ด้านหน้าหลัง ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังก็มาเหรอ
คุณจะโดนเข้าหลัง
อยู่ด้วย
ว้ายว้ายว้าย
อยู่ไหนอะมันไม่เห็นหามันดิ
ผมจำได้คนนี้เขาอยู่บนบ้าน
เดี๋ยวช่วยมอง
ด้านหน้าด้านหน้าด้าน
หน้าก็มีหลังก็มี
คือเราอยู่ตรงนี้แหละคือเราเข้าวงไม่ได้ คือคนในบ้านไม่รู้หนีไปอย่าง
เดี๋ยวเขาโดนวงบีบเขาจะออกมาเอง
แต่คนในบ้านเขาโดนวงบีบก่อนเราแต่วงมันบีบช้ามาก
ใช่
ประเด็นโอ้ย หนีก่อนไปกันนะว่า
นี่ไง เขาใกล้ตายแล้วเขาน่าจะเจ็บมากเมื่อกี้
เอ้ย
ทางไหนอะ
มันอยู่ข้างหน้าไง
อ๋อนี่ไงแต่มันก็น่าจะเจ็บมาก แต่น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 เย้
ในที่สุด
เราก็
แรงแดง
ป้า
บอกเลยว่าในที่สุด
ได้อะไรอ่ะนี่ คืออะไรอ่ะเนี่ย
ตาแรงแดง
จริงเหรอ
ในที่สุดเราก็ขึ้นแรงแดงสักที
พยายามมานาน
ในที่สุดเราก็ขึ้นแรงแดงสัก
<laughs>
ที
ได้ท่าเต้นแอค
ได้ทั้งหมดเลย
อ่ะ
เพิ่งรู้ ว่ามันสูงไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตั้งแต่เล่นมา ปืนฟรี
ไหนดูท่าตั้งแอคท่าเต้นแอคแอคหน่อยเดี๋ยว
เมื่อกี้ แป๊บนึงนะเมื่อกี้ปืนฟรี โปรไฟล์ใช่ อ๋อไม่เอาเราปีนี้ เสื้อแดงแดง ใช่
อ๋อเสื้อคือได้ถาวรเลยเหรอ
ใช่เสื้อคือได้ถาวร
ไหนท่าแอคป่ะ
ไม่อยากยังไม่อยาก
Don't underestimate me.
โชว์ ยังไม่อยากโชว์
อืม
มีอะไรไหม ในนี้ไม่มีอะไรให้รับใช่ไหม เกี่ยวกับแรงแดงอะ ในนี้ไม่มีอะไรให้
Don't underestimate me.
อ่าแอคมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปแอคโชว์ทาราพรุ่งนี้
ขึ้นแรงแดง
โอเค
อ๋อวันนี้จำได้ ขึ้นแรงแดงสักที ไปอยู่แต้มสิ เนี่ยมันจะรีวันที่เดือน9วันที่ 1
วันที่ 1เดือน9โอเค
ขึ้นแรงแดงนะ
ถ้าได้ master นี่เท่มากเลยนะ
Don't underestimate me.
แต่มันไม่มี ทางได้หรอก
ทำไมอ่ะ พยายามก็ได้ถ้าเราพยายาม
ดูทาราสิ ทาราแรงแดง
เลี้ยงแดงเหมือนกันเหรอ
ใช่แต่หนู1ดาวทารา2ดาว
อ่าค่อยๆพยายามไป โอเค
มา ก็อย่าลืมกด Animator ก็อย่าลืมกดไลค์กด
Don't underestimate me.
แชร์กด Subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
Don't underestimate me.
คือตั้งใจจะมาทำคลิปขึ้นแดงๆนะ ไม่มีอะไรบอกพูดไว้ก่อน โอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าซอมบี้รับไปยังเกือบลืมเลย บ๊ายบายขอบ